ช่วง ไทยไทยออนทัวร์
ไทยไทยออนทัวร์ในช่วงนี้นะครับจะพาไปขี่ของใหญ่กัน <laughs> พาไปขี่ช้างนั่นเองนะครับขี่ช้างชมธรรมชาติไปชมวิวทิวทัศน์ป่าเขากันนะครับรับอากาศบริสุทธิ์ของธรรมชาติกันที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จุดบริการตำรวจทางหลวงด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นจุดเช็คอินซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเขาเตรียมให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับได้มาสัมผัสกับช้างจริงๆจังๆเลยมาสัมผัสกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญอากาศดีมากๆด้วยนะครับบรรยากาศทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันเลยไทยไทยออนทัวร์ครับไป ช่วงวันหยุดก็ไปเที่ยวกันหน่อยที่นี่เลยครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ทางตำรวจทางหลวงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับเขาเปิดจุดพักนักท่องเที่ยวขึ้นช้างชมวิวจิบกาแฟกินก๋วยเตี๋ยวกะลาห้อยขาด้วยเอาเพื่อให้สมกับ ชื่อว่าอำเภอด่านช้าง เขาต้องมีช้างตัวเป็นๆใช่ไหมช้างตัวเป็นๆครับเตรียมให้บริการนักท่องเที่ยวที่หน่วยบริการประชา ประชาชนตำรวจทางหลวงด่านช้างริมถนนสามสามสามนะครับสายด่านช้างบ้านไร่ ตำบลวังคันอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอด่านช้างเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมก็นี่เลยครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถหยุดแวะพักผ่อนนะครับที่จุดให้บริการตำรวจทางหลวงด่านช้างได้เลยนะครับเขามีร้านก๋วยเตี๋ยวกะลาห้อยขาด้วยนะเขาบอกว่าร้านนี้รสเด็ดมากๆเลยทีเดียวบรรยากาศแน่นอนจ้ะห้อยขาสบายๆก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ถ้วยกะลามาเสิร์ฟนะครับนั่งห้อยขาไปกินไปโอ้ยวิวทิวทัศน์ก็ดีด้วยมีทั้งป่ามีทั้งเขาธรรมชาติสวยงามเป็นชามอะไรนะชามกะลาเออ และที่สำคัญครับตรงคอนเซปต์พอดีเลยเขาบอกว่าจิบกาแฟด้วยมีร้านกาแฟที่ชื่อว่า Highway Coffee เป็นร้านชื่อดังเลยนะครับให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้สั่งกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆหลายเมนูเลยนะครับมานั่งจิบกาแฟแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆพร้อมกับสัมสัมผัสกับธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์ถ่ายภาพเช็คอินกับมุมสวยๆมากมายหลากหลายสไตล์นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยนะครับผมอ้าวนอกจากนี้นะครับแน่นอนจ้ะช้างมาบริการนักท่องเที่ยวนะครับก็สามารถขึ้นช้างชมวิวโดยเดินตามเส้นทางชมวิวทิวทัศน์ป่าเขาเป็นระยะทางหนึ่งกิโลเมตรด้วยกันนะครับไปสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามนะครับมีค่าบริการนิดนึงนะอัตราค่าขึ้นช้าง ได้ครั้งละสองท่าน เดินหนึ่งรอบระยะทางหนึ่งกิโลเมตรราคาเดียวจบสามร้อยบาทมีช้างมาให้บริการสี่เชือกด้วยกันนะครับนอกจากนั้นครับยังมี การแสดงช้างแสนรู้ด้วยเขาก็เป็นการโชว์ความสามารถนะครับแล้วก็แสดงท่าเต้นต่างๆนะครับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ชมได้ถ่ายรูปกันนะครับทั้งหมดนี้มีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดทั่วไปวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็มีนะครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ต้องการพักค้างคืนก็สามารถค้างคืนได้นะครับเนื่องจากจุดบริการตำรวจทางหลวงด่านช้างเนี่ยเขาปรับหมดเลยปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามนะครับมีห้องพัก มีห้องพักที่สวยงามมีห้องน้ำบริการให้สะอาดนะครับมีห้องพักเกือบสิบห้องเลยนะจะบอกให้ เหมือนกับรีสอร์ทเลยล่ะ ที่สำคัญให้บริการพักฟรีนะครับซึ่งแล้วแต่นักท่องเที่ยว ที่เข้ามาพักเนี่ยก็จะช่วยเป็น ค่าบำรุงรักษาพูดอย่างนี้ดีกว่านะจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าพนักงานทำความสะอาดเออนักท่องเที่ยวที่มีงบน้อยไม่จ่ายก็ไม่ว่ากันอ้าวตำรวจทางหลวงด่านช้างให้บริการห้องพักฟรีครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือและก็บริการประชาชนและก็นักท่องเที่ยวให้สมกับตำรวจเป็นมิตรกับประชาชนโดยช่วงวันหยุดเสาร์และก็อาทิตย์นะครับหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ทั่วไปเนี่ยก็จะมีชาวบ้านในชุมชนเนี่ยเขาเอาพืชเอาผักเอาผลไม้นะครับแล้วก็เอาของที่ระลึก ที่เป็นสินค้าของดีในชุมชนด่านช้างเนี่ยนะครับแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงเนี่ยมาวางขายมาวางจำหน่ายกันให้กับนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวแล้วก็เฮ้ยอยากจะมีของฝากติดไม้ติดมือกลับมาเป็นที่ระลึกกันเนี่ยนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเนี่ยมาบริการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างให้นักท่องเที่ยวด้วยดูแลอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ สำหรับหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงด่านช้างนะครับอยู่ที่ถนนสามสามสามสายด่านช้างบ้านไร่หลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอด่านช้างเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับเอาไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่หัวหน้าหน่วยบริการตำรวจทางหลวงด่านช้างนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์จดนะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เก้า แปด เก้า แปด เบอร์โทรศัพท์จำง่ายมากนะครับผมนะก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะครับภาพจาก Facebook Highway Coffee ด่านช้างนะครับผมและนี่คือไทยไทยออนทัวร์
ช่วง ไทยไทยออนทัวร์